เธอสะกดรอยตามฉันทำไม
ไม่น่าเชื่อเลยนะ จะยิ้มกับเขาเป็นเหมือนกัน
พอกัดคอผู้หญิงคนนี้แล้วจะเอาศพเนี่ยมาแขวนคอ
ไตรภูมิเลือด มันก็เป็นไปได้ที่นายไตรภูมิจะเป็นฆาตกร
ขอแบบว่าป้องกันผีได้อะมีเปล่า
แล้วพวกเขาคิดว่าฉันเป็นอะไร
เป็นผีดูดเลือดอ่ะ
ความสัมพันธ์ของมันสองคนเกินคำว่าเจ้านายและก็ลูกน้อง อย่างที่ญี่ปุ่นมันก็ไปกันแค่สองคน
โง่ที่จะลบล้างคำสาปนี่ยังโง่ที่จะมารักมนุษย์อีก
ฉันไม่มีทางจะให้มันมาทำลายความเป็นอมตะของฉันเด็ดขาด
ฉันเบื่อที่ต้องกินเลือดเป็นอาหารทุกวัน
ฉันจะทำลายทุกอย่างที่แกจะฆ่าผู้หญิงที่แกรักด้วย
แต่งงานกับเรา
แต่งงานนะไม่ใช่เล่นตลก
เราไม่ได้ตลก
เธอจะกลัวหรือเปล่า
คนอย่างฉันเนี่ย ไม่มีวันชอบคุณหรอก
แล้วทำไมต้องเขินด้วยอ่ะ
เขินที่ไหนโถเอ้ยรุ่นนี้แล้ว
นั่นน่ะสิเขินอะไรนะ
ปลายคิดยังไงกับนายไตรภูมิ
ฉันชอบเขา เลิกยุ่งกับผู้ชายคนนี้เถอะนะ ผู้ชายคนนี้อันตรายจริงๆนะโน
เธอจะไม่ใช่คนธรรมดาต่อไป
คุณไตรภูมิไม่ใช่ฆาตกรนะ
ไม่ว่าจะนานเท่าไร รักเราจะไม่มีวันตาย จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่งได้รู้ได้ซึ้งได้เข้าใจในความรัก เมื่อเธอได้เดินเข้ามา จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่งได้รู้ได้ซึ้งและมีค่า และรู้ว่าต้องอยู่ เพื่อใคร แค่มีเธอคนเดียวอะไรอะไรฉันก็ไม่ต้องการแค่มีเธอเท่านั้นวันเวลาจากนี ก็มีความหมายแค่มีเธอคนเดียวก็เปลี่ยนโลกนี้ไป ทั้งใบ และเปลี่ยนหัวใจฉันไปตลอดกาลไม่ว่าจะนานเท่าไร รักเราจะไม่มีวันตาย ไม่ว่านานเท่าไร หัวใจจะผูกกันไว้ ไม่ว่านานเท่าไร แม้จนวันสิ้นลมหายใจ จะรักเธอคนเดียวได้ยินไหม รักเธอไปตลอดกาล